สวัสดีครับเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาเป็นตัวรถเก๋งนะครับ ส่งอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งสบายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวฟรีดาวน์ไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ อย่างหล่อครับ ตัวนี้ก็บอดี้เดิมๆสวยๆล้อแม็ก เดิมโรงงานนะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ เป็นสีเทาเข้มสวยมากนะครับ รถเดิมๆสวยๆเลยครับ ใครที่หารุ่นนี้เอาไว้ใช้งานก่อนปีใหม่นะครับ ก็ได้เป็นแบรนด์ Toyota เอาไว้ใช้งานกันเลยนะครับ ส่งเบาๆครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เปิดดูด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับ ด้านหน้าหัวน็อตเดิมทุกจุดนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านหน้าคันหน้าเดิมๆนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ไม่เคยติดตั้งระบบแก๊สนะครับ สวยมาก เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนนะครับ ที่เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะครับ ภายในของเขานะครับ จะเป็นตัวสีดำหมดเลยนะครับ เบาะสีดำภายในคอนโซลต่างๆเป็นสีดำนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มีกุญแจรีโมทมาให้หนึ่งดอกนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มยูนิเทนสามก้านนะครับ เครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ ระบบแอร์เป็นสวิตช์ไฟฟ้าสามปุ่มนะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่เยอะนะครับ ระยะใช้งานอยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนได้เลยนะครับ ที่ร้านของเรานะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็เรามีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ส่งมอบรถก็ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ที่ร้านของเรานะครับ รับประกันเลยนะครับ เรื่องตัวถังรถนะครับ เรามีบริการหลังการขายถึง สาม เดือนเต็มๆนะครับ รับประกันรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ด้านท้ายสวยนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางเอาไว้เก็บสัมภาระนะครับ กว้างขวางมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับ รถบ้านรถดีนะครับ คิดถึงเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับโอ้ร้านของเราก็อยู่ติดถนนครับหาง่ายๆนะครับ เข้ามาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะครับ